สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เดอะตุ๊กมองช้างศึกต้องวัดกับจีนในคัดบอลโลกลั่นมาโน่ยังดีไม่พอ เดอะตุ๊กมองทีมชาติไทยมีโอกาสจบรองแชมป์กลุ่มแต่ต้องไปวัดกับทีมชาติจีน ปิยพงษ์ผิวอ่อนครับอดีตกองหน้าทีมชาติไทยเผยผ่านทางเพจบีบางประกงนะครับหลังทราบผลการจับสลากการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ที่ทีมชาติไทยอยู่ร่วมสายกับทีมชาติเกาหลีใต้ทีมชาติจีนและอีกทีมรอบคัดเลือกคือสิงคโปร์หรือกวม โดยเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนได้เปิดเผยนะครับว่าโดยแล้วเราคงจะไปวัดกับจีนเพื่อเข้ารอบ 2 เป็นที่ 2 ต่อจากเกาหลีใต้ที่น่าจะเป็นเต็งแชมป์กลุ่มโดยในนัดแรกมันสำคัญที่สุดเราต้องเปิดบ้านเอาชนะนักเตะเมืองมังกรให้ได้แต่ถ้าแพ้หรือเสมอจะลำบากในทันทีกับเกมที่เหลืออยู่ซึ่งทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการเตรียมทีมว่าเราจะทำได้ดีพอหรือไม่ โดยส่วนตัวแล้วนะครับคิดว่ามาโน่ โพลกิ้งเป็นโค้ชที่ดีแต่ไม่น่าจะดีพอที่จะพาฟุตบอลไทยไปบอลโลกได้อย่างที่ทุกคนคาดหวังเดอะตุ๊กกล่าวสำหรับทีมชาติไทยนะครับจะประเดิมสนามในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม 4 นัดแรกพบกับทีมชาติจีนในวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2566 ส่วนสนามเวลาแข่งขันรวมไปถึงช่องทางการถ่ายทอดสดจะมีการประกาศยืนยันอีกครั้งภายในภายหลังนะครับ มาดามแป้งเปิดใจครั้งแรกหลังรู้ผลทีมชาติไทยร่วมสาย 2 ทีมยักษ์เอเชีย สั่งมาโน่ทำการบ้านมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยเปิดใจยอมรับทัพช้างศึกเจองานหนักผลการจับสลากแบ่งสายของทีมในกลุ่ม 4 เจอกับ 2 ทีมยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียอย่างเกาหลีใต้และจีนยืนยันพร้อมสู้เต็มที่เพื่อเข้ารอบต่อไปให้ได้ในฐานะรองแชมป์กลุ่มแต่ต้องยอมรับว่าเป็นงานหนักเพราะเกาหลีใต้และจีนเป็นทีมระดับท็อปของเอเชียทั้งคู่โดยเฉพาะเกาหลีใต้ที่อยู่ในมาตรฐานระดับโลกไปแล้วและมีนักเตะเล่นอยู่ในลีกยุโรปเกือบทั้งทีมเช่นเดียวกับทีมจากโถที่ 4 สิงคโปร์หรือกวมซึ่งเราก็ประมาทไม่ได้ดังนั้นในเมื่อเรารู้คู่แข่งบ้างแล้วแป้งจะย้ำทีมงานสตาฟโค้ชและโค้ชมาโน่ โพลกิ้งให้ทำการบ้านและศึกษาคู่แข่งให้ละเอียดที่สุดแล้วเหลือฟีฟ่าเดย์อีก 2 รอบในเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมก่อนเข้าสู่โปรแกรมคัดบอลโลกระหว่างนี้เราจะพยายามเตรียมทีมต่อไปและให้ดีที่สุดเพื่อลุ้นเข้ารอบอย่างน้อยที่สุดในฐานะอันดับที่ 2 ของกลุ่มให้ได้เหนือสิ่งอื่นใดฝากแฟนบอลชาวไทยรอเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเราจะทำเต็มที่ภายใต้ความฝันของคนไทยทุกคนนะครับ สารัชอยู่เย็นนะครับรับ BG อยากมีแชมป์ติดไม้ติดมือแต่ต้องมองเกมต่อเกม สารัชอยู่เย็นนะครับเชื่อว่า BG ปทุมยูไนเต็ดต้องมองเกมต่อเกมและไม่กดดันตัวเองจนเกินไปในการไล่ล่าแชมป์ฤดูกาลใหม่ BG ปทุมกำลังเก็บตัวที่ขอนแก่นอย่างต่อเนื่องครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการลุยศึกไทยลีกฤดูกาลใหม่ปี 2023-2024 บรรยากาศการเก็บตัวเป็นไปอย่างอบอุ่นทุกคนได้ทำกิจกรรมร่วมกันปรับตัวเข้าหากันทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีเข้าหากันได้ดีมากยิ่งขึ้นครับช่วง pre-season เราซ้อมกันช่วงเช้าและเย็นเป็นปกติเพื่อให้มีสภาพความฟิต สมบูรณ์ก่อนเริ่มต้นฤดูกาล ซึ่งทุกคนก็ทำได้ดีในการฝึกซ้อมครับผมคิดว่าเรามีความฟิตในระดับที่ดีมากน่าจะได้ประมาณ 70-80% กันแล้วสารัชกล่าวเดี๋ยวนี้เรามีเกมอุ่นเครื่องมากขึ้นที่จะได้ลงเล่นในแมตช์ฟิตเชื่อว่าเราพร้อม 100% ก่อนเริ่มต้นฤดูกาลทุกอย่างอยู่ในทิศทางที่ดีตอนนี้ก็มีความเข้าใจในวิธีการเล่นและแท็กติกที่โค้ชธงต้องการครับโค้ชมาปรับให้เรามีเกมรุกที่ดีดุดันกว่านี้ครับอย่างปีที่แล้วเราครองบอลเยอะแต่ไม่ค่อยเฉียบขาดในการเข้าทำก็ได้ปรับตรงนี้ไปสำหรับนักเตะต่างชาติก็ปรับตัวได้ดีครับรวมถึงนักเตะใหม่ๆพวกเรามีการสื่อสารกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทีมส่วนเจชนาธิปเราคงไม่ต้องพูดถึงคุณภาพของเขาเราทุกคนรู้ศักยภาพของเจอยู่แล้วที่เหลืออยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวให้ลงตัวกับทีมได้เร็วแค่ไหนการได้เจมาก็จะช่วยให้บรรยากาศภายในทีมดีขึ้นมากเพราะเขาเป็นคนสนุกช่วยสร้างสรรค์บรรยากาศให้ทีมได้ดีมากเลยปีนี้เป้าหมายของเราชัดเจนก็คืออยากสัมผัสถ้วยแชมป์ไทยลีกและแชมป์อื่นๆเรามีการเสริมทัพเข้ามาเต็มทุกขุมกำลังแต่เราก็ไม่เอามากดดันครับก็พยายามทำให้ดีที่สุดโฟกัสไปทีละเกมเชื่อว่าก็เป็นอีกฤดูกาลที่เราจะทำผลงานได้ดีก็ฝากแฟนบอลมาเชียร์ให้กำลังใจพวกเราเยอะๆนะครับเราจะตอบแทนทุกคนด้วยการคว้าแชมป์ในปีนี้ให้ได้ มีคอนเสิร์ตครูเพสมาคมฟุตบอลจับตาใช้ราชมังคลาคัดบอลโลกนัดที่ 4 50 วันฟื้นฟูสภาพสนามราชมังคลากีฬาสถานมีเวลาปรับปรุงสนาม 50 วันนะครับนับตั้งแต่หลังจากคอนเสิร์ตครูเพก่อนแมตช์คัดบอลโลก 2026 รอบ 2 นัดที่ 4 โดยจะเปิดรังดวลกับเกาหลีใต้ในวันที่ 6 มีนาคม ปี 2567 ซึ่งถือเป็นเกมในบ้านนัดที่ 2 ของรอบแบ่งกลุ่มอีกด้วยด้านสมาคมฟุตบอลไทยยังลังเลขอจับตาสถานการณ์ก่อน หลังจากที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมายืนยันแล้วว่าจะใช้สนามราชมังคลากีฬาสถานจากการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดเปิดสนามกลุ่ม 4 ระหว่างทีมชาติไทยเปิดบ้านรับมือกับทีมชาติจีนในวันที่ 16 พฤศจิกายนในปี 2566 กันในกันหลังจากนั้นอีก2เกมทัพช้างศึกจะลงเตะเป็นทีมเยือนทั้งหมดประกอบไปด้วยนัดที่2วันที่21พฤศจิกายนปี 2566 บุกเยือนทีมจากรอบคัดเลือกสิงคโปร์หรือกวมส่วนนัดที่3นะครับวันที่21มีนาคมปี 2567 บุกซดเกาหลีใต้และก็จะกลับมาเตะที่ประเทศไทยนัดที่4วันที่26มีนาคมปี 2567 เปิดบ้านพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ โดยทั้งหมด4เกมของสมาคมฟุตบอลไทยยังไม่ได้ประกาศว่าจะใช้สนามราชมังคลากีฬาสถานเป็นรังเหย้าเหมือนเกมนัดเปิดสนามหรือไม่เพราะยังต้องรอจับตาสถานการณ์อีกครั้งหลังจากสนามดังกล่าวถูกจัดคอนเสิร์ตใหญ่ระดับโลก Coldplay Music of the Series World Tour Bangkok ของวง Coldplay วงดนตรีร็อกชื่อดังจากประเทศอังกฤษที่จะมาทำการแสดง2รอบในวันเสาร์ที่3และวันอาทิตย์ที่4กุมภาพันธ์ปี 2567 ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลังจากคอนเสิร์ตดังกล่าวจบลงจะมีเวลาปรับปรุงสนามประมาณ2เดือนหรือ50วันเต็มก่อนแมตช์แข่งขันฟุตบอลโลกของทัพช้างศึกที่จะลงเตะกับทีมสมขาวเกาหลีใต้โดยมีกำหนดการฟัดแข่งวันที่26มีนาคมปี 2567 ซึ่งยังคงต้องรอการพิจารณาจากสมาคมฟุตบอลไทยและฝ่ายจัดการแข่งขันอีกครั้งนะครับว่าจะใช้สังเวียนแข้งย่านหัวหมากได้หรือไม่นะครับ มีแต่ปัญหาเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่29กรกฎาคมนะครับ
1, 2, 3, 4.